สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมาหมักลิ้นย่างจ้า ไปตลาดได้ลิ้นมาพุ้นน่ะ 5 ยูโร 92 ลิ้นนี่ เฮาเลือกเอาบ่ใหญ่ปานใดจ้า เพราะว่าเฮากินบ่เบิด เฮากินสองคนหนึ่งจ้า กินสองคน พุ้นน่ะ ได้ลิ้นมา เปิด พุ้นน่ะ ตาสะออนนำบ่จ้า หมักย่างแซ่บๆเนาะจ้ะ หมักย่างแซ่บๆ หั่นทางใดผ่าเด้นี่ มันยาว มันยาว เฮาต้องผ่าสองจั่งซี้ ดำๆนำมันเอาออกบ่จ้ะนี่ บ่มักนะ ย้าน เอาออกก่อนนะ เอาออกเบิด เอาออกเบิดก่อนจ้ะ ย่าง กินกับย่าง หมักย่างกินกับอันน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาเนาะ นี่จะเอาออก จะลืบออกเบิดเด้อจ้า หม่องจั่งซี้มัน นี่บ่เป็นตาอยากกินนะ มันบ่เป็นตาแซ่บเลย เอามันออกไป เป็นตาย้านโพดจ้ะ เอาออก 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 จ้า ผู้กินเพิ่นก็เอาใส่เนาะจ้ะ แต่ว่าเฮาบ่กินเฮาก็เอาออกให้มันหมด ตรงใดที่เฮาบ่กินเฮาก็ตัดออก เล็มออกจ้ะ เห็นบ่ อึ๊บ นี่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ หมักไว้จ้ะ เฮาหมักแล้วเฮาก็สิเอามาย่างแซ่บๆเลย ย่างแซ่บๆกินเลยจ้า ใครจะมาก็มากินด้วยกันเด้อจ้า แจ่วซีฟู้ด แจ่วบีเนาะ ใส่แจ่วซีฟู้ด ใส่แจ่วบี เฮามีบีอยู่ ซื้อบีมาไว้อันพวงหนึ่งบ่ เขาฮ้องพวงหนึ่งบ่ แล้วเฮาก็เอามาต้มเอาจ้ะ เฮาซื้อบีมาพวงหนึ่ง เฮามาต้ม เฮามาต้มไว้ นี่ลิ้นตรงนี้มัน เฮาก็สิตัดออกคือกันเด้อจ้ะ ถ้าเฮาบ่กิน เฮาไม่กิน เฮาก็จะตัดออกจ้า นี่ เห็นบ่ มันหนาจ้ามันสุกยากจ้ะเฮาก็สิมาหั่นออกนี่ อันนี้มันเฮาสิเอาออกจ้ะ นี่ นี่เฮาก็สิเอาออกบ่รู้ว่าเพิ่นกินบ่จ้ะ แต่เฮาคิดว่าบ่กินดอกจ้ะ มันบ่เป็นตากินนะ มันเป็นหยาๆนะ สิมาลืบมันออกจ้ะลืบมันออกไปหมดเลย มันจะกินแต่หม่องมันเป็นเนื้อ หม่องมันบ่งามนี่เฮาบ่กินจ้ะ มันบ่งาม ไม่กินจ้ามันไม่งาม มีดก็บ่คมปานใดจ้ามีดบ่คม เพราะว่าแนวฝนมีดเฮาเอาไปร้านอาหาร เอาไปไว้ร้านอาหารเฮาบ่ได้เอามานำเฮาลืม คุณประกรณ์เราเอาไปร้านอาหารเราบ่ได้เอามาเราลืม มีดก็เลยบ่คมเลยจ้ะ นี่จ้ะเห็นบ่เฮาลืบออกทิ้งเด้อจ้ะอันนี้เฮาลืบทิ้งเฮาบ่อยากมันบ่งามเฮาจะกินแต่อันงามๆจ้า จะกินแต่อันงามๆมันบ่งามเฮาเอาทิ้งเลยบ่เป็นตาแซ่บดอกจ้ะมันบ่มักเลยเห็นบ่มีดก็บ่คมพอมีด นี่จ้าเนื้อเฮาเอาไปล้างมาละหั่นแล้วแล้วเฮาเอาไปล้างจ้าเอาไปล้างแล้วเฮาสิมาหมักเฮาหมักใส่ซอสหอยหน่อยนึงใส่รสดีใส่ชูรสหน่อยนึงใส่เกลือหน่อยนึงแล้วก็ใส่พริกไทยจ้ะหมักซ้ำนี่แหละเพราะเฮาสิไปเฮ็ดน้ำจิ้มกินอยู่จ้ะเกลือเฮาบ่ใส่หลายเด้อมันสิเค็มเพราะว่าเฮาต้องไปเฮ็ดน้ำจิ้มอีกไปจั่วน้ำจิ้มอีกโอ้ยเป็นตาแซ่บหอมหินหินพุ่นน่ะเนื้อมันนะสะอ่อนเด้อจ้ะสะอ่อนสะอ่อนคนอยู่เมืองไทยเด้อยากให้กินนำพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะลิ้นหนึ่งนี่กินได้เบิดหมู่บ้านจ้ะลิ้นอีหยังคือมันใหญ่กระเดียกกระดอโพดกะพอโพดโพบักโมบักแตงกะละมังหัวพุ่นน่ะหมักทิ้งไว้ละจ้ะจักครึ่งชั่วโมงพุ่นละจ้ะเฮาก็มาเบิ่งกันสวัสดีจ้า มาย่างลิ้นกันจ้าย่างลิ้นกัน กินย่างลิ้นเด้อจ้า ย่างลิ้นแซ่บๆ เห็นบ่ พุ้นน่ะ โอ้ สองตอนบักใหญ่ๆ โอ้โห จ้า ย่างลิ้นเฮา เหลืองแล้วพุ้นน่ะ เบิ่งข้างในกล้องคือทรงสิเป็นตาดำ บ่ดำเด้อจ้า มันเป็นสีเหลืองๆดี อาจจะเป็นนั่นนำกล้องจ้า แต่ข้างนอก เหลืองงามๆจ้า พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บพุ้นน่ะ มาเด้อจ้า ย่างลิ้น ย่างลิ้นนำกันจ้า ใกล้สิสุกแล้วจ้า แต่ก่อนมันมีสองชิ้น มันหนาจ้า มาตัดแบ่งเป็นสามชิ้นเลย มื้อนี้เฮากินหลายอย่างเด้อจ้า ผู้หนึ่งกินย่างลิ้น อีกซุมหนึ่งก็สิกินย่างอันฮอทดอก อีกคนหนึ่งก็สิมากินย่างอันหมูสามชั้น ย่างเนื้อหมูจ้ะ กินบ่คือกันจักคนจ้ะ ก็เลยได้เฮ็ดหลายอย่าง ย่างลิ้นก็บ่กิน กินคนเดียว สองคน คนหนึ่งบ่อยู่ ก็สิได้กินผู้เดียว คนหนึ่งก็บ่กิน อีกคนหนึ่งก็ไปกินเนื้อหมู อีกคนหนึ่งก็สิมากินฮอทดอกจ้า บ่ท่อกันจักคน เอามาเบิ่งตอนเฮาย่างเสร็จเด้อจ้า นี่จ้า ลิ้นเฮาสุกละ บ่ดำเด้อจ้า เบิ่งอยู่ในกล้องทรงดำซื่อๆ แต่ว่าเฮาเบิ่งอยู่ข้างนอกมันเหลืองงามนะจ้าเด้ สีมันงามๆจ้า เป็นตาแซ่บตาแซ่บ แต่ว่าบ่ดำดอกจ้า มันต้องทรงนี่แหละ บ่แม่นมันไหม้ เห็นดำๆว่าแม่นมันไหม้ บ่ไหม้เด้อจ้า ต้องแบบนี้ เนี่ย ได้แล้วจ้า ได้ที่แล้ว เราจะเอาอันนี้ลงเลย ย่างฮอทดอกให้เด็กน้อยก่อนจ้า ย่างฮอทดอกให้อองโตนี่ก่อน โตนี่เราอยากฮอทดอก ย่างฮอทดอกให้อันอองโตนี่แล้วก็สิ พ่อก็สิเอาอัน อุปกรณ์เราก็สิย่างหมูจ้ะ ย่างคนละอย่างกัน จ้า สุกแล้ว สุกแล้ว พุ้นน่ะ น่ากินไหม น่ากินไหม ย่างลิ้นเด้อจ้า ย่างลิ้น ย่างลิ้น ฮ้อนๆ เลยจ้า ออกอายฮวนฮวน น้ำจิ้มของเรา น้ำจิ้มดีเด้อจ้า ดีวัวจ้า เฮาซื้อมาเป็นนั่น ห่อเป็นพกว่ะ เป็นพกเป็นห่อเลย เฮาก็เอามาต้มเอา ปรุงเอา มาเด้อจ้า พุ้นนะ แจ่วบี ไผจะกินกับอันนั้น น้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บคือกันนี่จ้ะ แซ่บจ้ะ แซ่บ แซ่บอย่าบอกไผเด้อจ้า บี แจ่วบีกับลิ้นวัว พลอยพลอย หอมดี แซ่บจ้ะ แซ่บ มันฮ้อนๆ นะ มันเลยสุก ผมเลยสุกวะ มันฮ้อนๆ เลยสุก มันแซ่บ มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บอีหลี มันแต่ก่อนแล้วบ่กินลิ้นงัว ลิ้นหมูก็บ่กิน ลิ้นงัวก็บ่กินจ้ะ แซ่บ นิ่มดี แซ่บนะจ้ะ ยืนกินเลยแล้วจ้ะนี่ เฮาหั่นออกมาจากอันเตาฮ้อนแล้วมันยืนกินเลย แซ่บ ฟังเสียงยำ แซ่บแซ่บจ้า ไปละจ้า บ๊ายบาย